มีได้ก็สีแดง
โอ้ย ป๋ามุกเดิม
โยนตัวแล้วเว้ย
เสื้อมันยังไม่แจกอ่ะ พี่พงษ์พี่พงษ์พี่พงษ์ครับพี่พงษ์เสื้อ
ผมไม่ได้มาสองวันอ่ะ
เหรอ
เสื้อใครไปคือเมื่อวานอ่ะ
ไอเกว่า
เกไม่มาเมื่อวาน
ฟังฟังเลย
เต็มเลยเต็มเลยรู้รู้รู้แต่ เฮ้ย มึงก็รู้อยู่สนามนี่เป็นไง
เออดี
เออ
ไม่รับผิดชอบสักทีเหี้ยเลย เบื่อมันบ่นว่ะใช่หรอกไม่ใช่หรอกคนเรามันสำนึกสำนึกได้
เอ้ยโยยังงงไงอยู่วะ
เฮ้ย
เอ้ยเอ้า
โดนต่อ โดน
ไปอีกโอ้ตายแล้ว
ประเทศชาติเจริญ เอ้า เออ
เกือบให้เกือบอีกแล้ว บอลไม่ถึงแม่งจับบอลตายนะ
เฮ้ย
สนามนี้มันโหด
นี่อ่ะโหด
เอาวิ่งหน่อยครับ เจอไซโค ลิงยังไม่ทันวิ่งเลยอะ
โต้โต้สุดยอดตัวนี้ หัวไม่เกือบเลย
เอาลิงวิ่งหน่อยครับไม่ได้มากายภาพบำบัด
โอ้ยใช้เสียใช้เสีย เออเอออยู่ตรงนอกให้นอก
นอกเส้นป่านอกเส้นเข้ามาเนี่ยเต็มเต็มเลยเนี่ย
มันครบไหมวะเนี่ย
โอ้โห เอาแล้วจบ
ตบยังไง โอ้โหยืนอยู่นี่ไง
เออดีแหละนี่แหละเท่ดีเล่นแคบๆเนี่ยมีความสามารถเขาตัวเยอะ
โอ้ยโอ้ย
โดนเขาก่อนแล้ว
แฮนเปล่าแฮนเปล่า
เออโดน
เฮ้ยพี่
โดนแขนก็ต้องเปิดใหม่
นิ้วหักแล้วมั้ง
โดนแขนก็ต้องเปิดใหม่ดิ
เรียบร้อยนี่โดนกันโดนนิ้วก้อย
พรุ่งนี้ไปส่งเตียงหน่อย พรุ่งนี้ไปส่งเตียงหน่อย เตียงเราประกอบอ่ะ
โยไม่พอ
ให้แค่นั้นพอ ขายให้แน่น
ร้องไห้อยู่
เฮ้ยโอ้นี่เลย ยิงในฝันเลยไอ้
มีตัวไอ้ตัวยาว
ไอ้บอย
ฮะ
มึงให้ใจเย็นๆก่อนสิ
มีตัวยาวกับตัวสั้นใช่ไหม
โยยังยืนคุยแข็งอยู่เลยไอ้ชิบหาย
ไปกี่โมงอ่ะ ฮะไปกี่โมง
มาถามพี่เว้ยมาถาม
ไปหาผมสักเที่ยงเผื่อไปเอาตุ๊กตาที่อันนั้นด้วย เผื่อจะไปโละของที่นั่น
พี่ก็สะบัด
โละดิ
วันเลย
ฮะ
โละเลย
งั้นก็
โล่ง
ไป ต้องไปแยกของก่อนเนี่ย
ตุ๊กตาแล้วก็เอาไอ้นั่นน่ะ ชันน่ะ
เดี๋ยวเอางี้
ออกให้หนา
เนี่ยสาม
ในห้อง
เดี๋ยวไปเปิดเสร็จอ่ะพี่รันจะไปคัดของ คัดของที่ไม่เป็นเดี๋ยวตอนไปผมบอกว่าอะไรไม่ใช้พี่ก็ไอ้ที่มันติดกับนั่นน่ะที่เหล็กอะแยกกัน
แยกแยก
ขัดแยกเอาไว้เลยแยกแยกแยกเก็บ แล้วเดี๋ยวช่วง ช่วงบ่ายผมไปส่งแค่นี้พี่เดี๋ยว ไอ้เครื่องออกกำลังกาย
เออทั้งหมดแหละ
แยก แยกแยกแยก
หมดหมดหมดพลังหมดแล้วเมื่อกี้ก็เป็นฮีโร่
โทษโทษโทษ
ดูนี่ไป ดูครับ ต่อไป ไปเข้าไป ดูไม่ออกอยู่ครับ ไปทิม
เออเจอหลอกเจอ
เป็นที่ไม่สุด ต่อไปเจ็บ จะมาจากครับ เลือก โย เอาเปิดเปิดนะ
พร้อมหน่อยเจ้
โย
ไปเลย ดูมาเล่นไปเลยวันนี้ ดูมาเล่นไปเลย
ไปแล้วเปิดใหม่
โอ้โห ไอ้น้องหมดแล้วไอ้น้องหมดแล้ว ไป
บอยเบสิกดีหน่อยเนาะ
ให้มันเมื่อกี้เลย
ไปไปไปข้างในเลย เบสิกไม่ถึงเบสิกไม่ถึง เออน้องใช้เท้าได้ไง
เฮ้ยไม่โดนอะไรเลย
กลับไปซ้อมบอลใหม่ โยไม่ทันไปเนี่ย เอา
ยังไม่ออกดูเส้นเลย
อย่ามัวที่ออกแล้ว
จากคำมาจากคำมา จากคำมาจากคำ
ตายแล้วเข้าทางซ้ายด้วยนะ สนามนี้บอกแล้วมันเลื่อน โอ้โห โยวิ่งไปดิโย เฮ้ย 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 วิ่งน้อง
นั่นไง
ซ้ายถล่มเลย
ไม่พร้อมไม่พร้อม
ขาดีครับ ขาจะหลุดเนี่ยเข่าที่เป็นอย่างนี้เนี่ย
อะไรวะ
เข้าใจอย่างนี้
มีอยู่สองช้อยให้เลือก
เฮ้ยหายแล้วครับหัว
โอ้ป๋าโดดมงดิ ลูกนี้ในบนผมโดดมงเลยนะ
แค่นี้
ใช่
ขาอยู่นะ ดูนะอีกไป ต่อไปต่อไป
มันข้างหลังมาเอาไม่ได้แล้วนะ มาในนี้จะทำไงก็ต้องหลบเลย
เยี่ยมมาก
มันจริงๆเลย
ทางเอาด้านอยู่นี่เลยมาอย่างนี้
มันกูเป็นลิงอยู่เลยเลย
เสียงว่าแต่กินจะรับได้อะ
เฮ้ย
เออ
พร้อม
นั่นหูยกขาหรอก
เยี่ยมมากเลย ไปแฮนไปแฮนไปแฮน
เยี่ยวด้วย โอ้พี่ไก่มาเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราไก่ก่อนไหม ยังยังยัง
เจอลูกตัว
เฮ้ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
มามาพี่ออก
ยังไม่เข้าวงเหรอ
ไก่มากูออกเลยเล่น โอ้โห บอลไก่กูบอลเรา
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เลย อย่ามาน้องกัน ไปน้องหลังเข้าน้องหลังเข้า
มันหน้านะไม่ใช่หลัง
เขาบอกหลังเข้า
ไม่ไล่จังหวะนี้ไม่ไล่
เขาต้องมาเล่นต่อดิ ทีมชาติเขามีเป็นรุ่นนี้เขาไม่สอนนะเขามาเล่นต่อ double touch อ่ะเอาแล้วเล่น
สอนสอนแต่
สอนไม่ไล่จังหวะอย่างนี้ไม่ไล่
มีขา
อันนี้มีแต่คนป่า
เออคนป่าก่อน
เออ นั่นน่ะคนป่าคนเนื้อพี่อูน
เข้าไปเลยเราอ่ะ
มันเข้าไปทันได้ไงลูก
ไม่เข้าไปเราไม่เข้าหรือเปล่า เฮ้ย
เกียร์ตัว
เฮ้ยเจ้า
สามสี่ห้าหก
ทีเดียว
มันเร็วจังเฮ้ย
เอา จะไม่ยอมเล่นนะ
ไม่ได้นะตาย
โอ้ยบอลรออยู่อ่ะ
เอาอยู่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย แน่นอนเร็ว โอ้ช้าเราอ่ะ ช้าไม่ให้บอลเคลื่อนไปแล้วนะดูโย่เห็นไหม
จ่ายไป ว่าอะไร
ดูเนี่ยเออ
ไม่ได้บอล บอล
เยี่ยมมากน้อง เร็ว เอา เอา
เอาเอา โยนเลย จ่ายจ่ายตรงๆเป๊ะ
มันคนป่ามัน
ๆคนป่าครับคนเถื่อนด้วย เข้าไปเลย
เออ
อร่อย
ขวางหน้าแล้วนะ บ้านเต็มไปหมด เร็ว
มีการมีการ
ออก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 
ยังยังยัง
ยังเลยเราชี้อยู่เนี่ยออก
ออกหรือยัง
เชิญเชิญเชิญ
เชิญถ้าออกก็คือออก
อย่าชี้อยู่แม่นิ้วดัชนีเนี่ย
อย่าร้องไห้อยู่จะร้องไห้
ออกก็คือออกแล้วครับ
เพราะว่า
ไม่รู้จะช่วยยังไง
ไปสองชุดเนี่ยเกมไม่มา
เอาเลย
ปึ๊บ
เอา
ไปเฮ้ยเฮ้ยคิวไม่ช่วยเลย
โอ้จ่ายบอล
มันไม่ออกนะ
ไม่เอากระโดดเตะ
เบสิกไม่ดีอย่าไปว่าเขา
ไกลเอา
ดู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 
โอ้ยไก่มันไปย้อนกลับมาเดี๋ยวไก่ไปดิ
อื่นไม่เอาเอาคนมา
โอ้โห สุดยอดสุดยอด
นอกวงเลยอ่ะดูดิ
โอ้โหนานๆได้เจอทีนึง นานๆได้เห็นนะ
เร็ว ไป ไปไป
ไก่ตรงนี้ไก่
เตรียม
โดนโดน
บอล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 
นิ้วหัก
ต่อไปต่อไป
เรียกรถโรงพยาบาลเนี่ย
นอน
ใจทำด้วยอะไรจิตใจเนี่ยโหดเหี้ยม
มันต้องโอเถื่อนจัง
น้องใครน้อง
ออกก็ออก
ยังต่อไปอยู่บน
บอบอบอ
ยังเตะอยู่บนเส้นอยู่เลยโอ้โห
เสื้อพี่นี่
บอลมันยังลอยอยู่อ่ะมันเขาเล่นได้
เล่นได้บอลขนาดในสนามใหญ่บอลลอยออกไปแล้ว ยกโค้งกลับมานี่เขายัง
เอาแจ็ค เอาเลย ตายตรงนี้แหละ
โอ้ย
ว่ามึงเล่นแบบนี้
จะดีนะเป็นน้องดี
ไม่เดินเข้ามาจะทีจะให้ตลอดเขาจะให้จะมึง
บอลไหลแล้ว
เอาเอาเอา
โยพี่ได้คนแล้วนะ
ไม่เกี่ยว
เอาไป
เอาทักเอา
แกล้งหน่อยแกล้งหน่อย
ตายโยมึงก็
เล่น
ใกล้หน่อย
ไป
เอาทักเอา
เอาเอา
ไกลให้ไปหน่อยเห็นมือมือ
ไอ้เราดัก
ถ้ามันออกก็ทักเอา มั่นใจไว้ก่อนเอาชัวร์ไว้ก่อน
เล่นเล่นไล่หน่อยโย
ไปไว้ไกล
มาแล้ว
เฮ้ยเปล่าเปล่าเปล่าโยเหยียบตีน
เออสุดยอด
โยเหยียบตีนอ่ะ
น้อง นับถือมันเลยน้อง
ถือเลย
สุดยอดเลย
ไอ้บ้า นับถือใครวะ
นับถือเลยโอ้โห โดนมันบ้าพูดไปทั่วเลยมันเลย
ไปเชือก เข่าศอกเถิกแตกแล้ว ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
เออ
เดี๋ยวก่อนเลย เดี๋ยวแจ็ค ปึ๊บ
เอา เอาเถียงกันเถียงกันเอาสองคนน่ะ
แจ็คยกมา เฮ้ย โอ้โห คือแบบ
ว่าเปลี่ยนรองเท้ารองเท้า
เชือก โอ้โห
ชัดเจนเลย
ชัดเจนเลย
เออ
อยู่แล้วชัดเจนอยู่แล้ว
พี่เชื่อเลยนับถือเลยว่ะ
กระแสไหม
นับถือเลยโยเอ้ย
ปากกับหลัง
นี่ไม่ต้องมานะ
พี่นับถือเลย
เดี๋ยวดิพี่ลงขาเลย
ไล่ไล่ไล่เร็วไล่ไล่หน่อยเร็ว มันหลอกหน่อย
โอ้ยโอ้ยบอก
ไปโดน
ไอ้พี่อูแบบเอานับถือ นับถือผมไม่พี่อู
เอาให้คุณเนี่ย ไม่เอาออกยิงไล่บอล วิ่งบอลเออไล่ให้ได้ ไล่เล่นมันนั้นให้เหมือนหลอกหน่อย
เอ๊ะน้ำก็ไม่ออกไม่จัด
ถ้าถ้าเกิดเรียกพื้นรอดจากผมได้เมื่อกี้ โด่งเลย
ไข่หอยไง
ยังไง เราหักแล้ว อุ้ย ใช่เนี่ย
เต็ม โย
เฮ้ยไอ้แจ็คแม่ง สายตามองทางอย่างนี้แหละแม่มีมันยกขาให้กูเลยอะ
คือก็มันจะเหลือตรงนั้นแหละทำเป็น
ไม่ก้าวไม่อะไรเลยอ่ะ
ขาชี้มันจะขามันยกไปได้
ถึงไอ้อ้นด้วยวะ
ได้
หมดหมดเลย
แจ็ค เราไม่ปล่อยรอดแล้ว ไม่ปล่อยรอดแรก
มีเมื่อกี้ปล่อยรอดมาได้นะ
เออไม่ปล่อยไม่ปล่อยรอดเสีย เสียแล้ว
จากครับ
แล้วเต็มเต็มเต็มแน่
ไปปักไปปัก ไปวัน
โอ้เปลี่ยนเป็นรายวันละรายสัปดาห์เลย
เอาโอ้ย
เฮ้ย
เอาดิ เร็ว
โอ้ย
เดี๋ยวมาอ้น
เฮ้ย
เอาเอวเลยเอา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 
เออ
บอลไปแล้วเท้าเอวโอ้แจ็คก็โอ้โห
เอาเข้าเลย เข้าเลยลูกเนี้ยโอ้โหมัวแต่เท้าเอวอยู่นั่นแหละ
ดูว่า
พร้อมดิ
เขาไม่แก่เลย
ไม่ ไม่พร้อมอ่ะลูกเนี้ย
พี่แน่
มันหน้าตัวเองอ่ะ
ยืนเท้าเอวอยู่เงี้ย
เอาเด้ โอ้โหบอลถึงเป็นสามเก้า ยืนเท้าเอวอยู่นั่นแหละไม่พร้อมอ่ะทำเป็นที่ดนไม่ได้
ไกล ไกล
เดี๋ยว
โอ้โห
เอ้า
ไกล
จะไปเตะออกทำไมอ่ะ ซ้ายดิ ไปฉีดยาหาหมอแอมด้วยไหม
โทษเพื่อนมึงจะไปทำไอ้ไขว้เคลื่อนแล้วก็จิ้มมาตกอย่างนี้ไม่ต้อง
ถอดขามาแล้วกูไปรักษาให้ เออไก่มึงอะผิด
เรียกไก่มึงถูกแล้วเรียกขามผิด
เออตายเล่นอย่างเงี้ยมึงตายเล่นอย่างเงี้ยใครก็เล่นกับมึง
เอาชัวร์ๆก่อนแจ็ค หมดแรงแล้ว
เนี่ย
ออกเยอะก็เอา
เอาไป
เฮ้ย
ไม่ใช่ลงเหนือพี่ มันจับออกคนเดียวตาย
เดี๋ยว ดูเอาวะ โอ้เฮ้ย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  เฮ้ย เดี๋ยวเจอเป่าเอ้ยเอ้ย เอ้ย
เอาเร็ว
ไอโยไม่วิ่งเลยไอ้ชิบหาย ยิงต้องตีอะไรวะเนี่ย
มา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 เอาเออต่อไปก่อนตายตาย ยอมแล้ว ถ้าเป็นเอาต่อแล้วลูกนะ
เดี๋ยวมาไกล
ก็ ปล่อยปล่อยไป เมื่ออะไรเนี่ยด้วย ตาย
ตัว
ตาย
เอาแล้ว โอ้โห
โอ้ยลั่นตลอดเลย
โอ้ โหทุกลูกเลย
ไอ้แจ็คเลยให้เลย
แจ็คไม่
เอาหน่อยวะ เอาเฮ้ย เอา ออกออกออก
มามามาเข้ามาเข้ามา รับผิดชอบเอา เร็วเร็วให้เลย
เบอร์แจ็คไอ้เหี้ยเฮ้ย
เบาๆยันได้ยันก่อน
เอาสวัสดีครับเชิญเลยครับเอายัง
เชิญเชิญเชิญ อ่ะเข้าคนนึง มาก่อนนั่งหน้ามาช้านั่งหลัง
ดูอะไรอ่ะ
เอา ยังเกือบไปสอง โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเอาไปแล้วสนามไป
ไอ้คิวเล่นสามเถื่อน
ไก่
โอ้โหทั้งสนามเนี่ย
อ่า
นี่จะตายพอดีสองคนเรา โย่
โอ้มันหักเอา ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ออกแล้วออกแล้ว
ขาดเกินนะมันหักเกินนะ
จ่ายไม่ตรงนะ จ่ายออกนะ
คุณยืนนอกสนามไหม
อ๋อสามอะไรกลับตัวไม่เอา
อย่ามองหน้าอย่ามองหน้า
เป็นร้อย
จ่อยเอา ตักเดี๋ยวมาส่งกักส่งแจ็คก็ไม่เล่นน่ะจบเลย
ห้าบาทสิบบาทเอาไปกัน
ขอกินน้ำก่อนนะเอาไปจากมุม โอ้ยพอไปเลยครับ โอ้โหยี่สิบ